คือว่าเฮาได้อยู่หรูหราแฮงพี่น้องเนาะคักแฮงเลย
รู้แห้งพี่น้องอยู่บ้านเราก็ประมาณสามสี่
แต่ว่าเสียอย่างเดียวพี่น้องคำแสงนอนหนาวอยู่มืดมื้อมื้อนี้
เอาเป็นหยัง
เพิ่นบ่มีผ้าห่มให้
เอาคือว่าบ่มีผ้าห่ม
จักเพิ่นสิให้เฮาบ่ได้ถือมาเอา
คือว่าบ่มีผ้าห่ม
เออในห้องน้ำบ่จักไปเบิ่งเบิ่งข้อยเห็นพับอยู่ย้านว่าเขาเอาไว้อยู่ให้อยู่นั่น
ไผเอาไว้ห้องน้ำตู้เสื้อผ้า
ไปเบิ่งมีอยู่ เพราะคำแสงหนาวหนาวแต่ดนพี่น้องเนาะหนาวเพราะว่ามาแต่เว็นพู้นมาแต่เว็นก็
มันบ่แม่นอันนี้ผ้าห่มบ้านจะบ่อันนี้ผ้าเช็ดหัวนี่
มา ว่าหรูเลยพี่น้องคืนห้าร้อยเนาะ
เอาคือบ่มีผ้าห่ม
แต่ว่าบ่มีผ้าห่มพี่น้อง คำแสงมาแต่เว็นคำแสงเมื่อยแต่หาพี่น้องเนาะ หาบ่เห็น
กอดจะกอดคอยก็ได้
เปิดเบิ่งเปิด เปิดเบิ่งมาในหมอนเออหาในตู้นั่น ในตู้ในตู้เบิ่ง
แปดเก้าองศาบ่ได้บ่
หึ
เอาเป็นสิบแปดบ่ได้บ่
แล้วสิเปิดอันหยัง
เอ้าสิบแปดมันก็บ่ได้เย็นเด้ล่ะ สิบแปดสามสิบไป
อ่ะก็เปิดเปิดแล้วก็ปรับใส่สามสิบเบิ่ง
เป็นบ่ล่ะ
เอาเบิ่ง อันนี้ก็สามสิบเลยเด้
ปรับบ่ได้
มันก็ยังมีลมมันเด้ มันก็ยังเย็น
มันก็บ่ได้เย็นแฮง
ก็บ่ต้องเปิดดีกว่า
เปิดมันก็เอา
เอาบ่เปิดเอาเปิดก็เปิดเอาใส่สามสิบไว้
สามสิบสองบ่ได้บ่
โทรทัศน์ก็ สัญญาณบ่ค่อยมีพี่น้องหั้นเดะ
ดับดับตื่นโทรทัศน์กะ
เออคอนมาคอนดับคอน สัญญาณมันบ่แรงบ่หรือว่าสัญ
ใจสามสิบสองบ่ได้บ่นี่
มันกึกกักกึกกักกึกกัก
บ่
มันขึ้นบ่เลยบีบได้บ่เลย
สูงสุดก็ได้สามสิบ
เออบ่ได้เนาะพี่น้อง
สามสิบก็
<coughs>
โอเคอยู่
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อเห็นอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะ
สบายดีทุกคนสบายดีท่านผู้ชมนำเด้อ
อ่ะมาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องอยู่ยโสเด้อพี่น้องตอนนี้อยู่ยโสเนาะ ก็ได้เดินทาง อันนั้นมาอยากมาเห็นอันเมืองยโสเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดหั้นนะ ก็หลายๆคนก็ถามเนาะในคลิปเนาะว่ามาหยังว่าไปเป็นจั่งใดเดินทางไปจั่งใดแล้วก็กลับแล้วบ่บ่เฮ็ดนาแล้วบ่คือว่าหนีปะคุณพ่อแม่เนาะแล้วก็ หลายๆคำถามเนาะก็สิมาอธิบายนะพี่น้องเนาะ ก็สิมาเว้าสู่ฟังสู่ฟังแนวนี้แหละพี่น้อง
เว้าสู่ฟัง
เว้าสู่ฟัง
เว้าแล้วก็ฝัง
สิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะว่าสิกลับอุบลแต่ว่าก่อนสิกลับอุบลก็เลยมาพักในยโสก่อนคืนหนึ่งเพราะว่ามีอ้ายคนหนึ่งว่า
หาตังค์
อ่าอยู่พักอ่ามาหามาแวะในหลิ้นนำอ้ายก่อนเนาะก็เลย
มาเด่นน้ำแน่ เอ้า
มาหาอ้ายอ้ายก็พาไปหลิ้นเนาะ
อ่ะ ตั้งตั้งนั่งบัดนี้อ่ะ
หึ
นั่ง
บ่นั่งพู้นก็ได้
เอา
ก็ได้ได้แวะมายโสมื้ออื่นเฮาก็เดินทางไป
อย่ามาพี่
อ่าอุบลนะเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะ
เปล่า เห็นแล้วบ่
นี่แหละพี่น้องห้องนอนเฮาก็อ้ายเพิ่นเช่าให้คืนละห้าร้อยพี่น้องถือว่า แพงสุดแล้วพี่น้องเนาะแพงสุดพี่น้องเนาะอยู่ลาวเฮานี่
ก็บอกก็บ่มี
คืนละสองร้อยเนาะก็ปะปานกลางเนาะ
โอ้ย สองร้อยสิบ่ได้ห้องซ้ำนี่ดอก ห้องสะอาด
เออ
งามตาดูอยู่
ถือว่าเฮาได้อยู่หรูหราแฮงพี่น้องเนาะคักแฮงอีหลี
ดูแห้งพี่น้องอยู่บ้านเราประมาณสามสี่
แต่ว่าเสียอย่างเดียวพี่น้องคำแสงนอนหนาวอยู่หมดมื้อมื้อนี้
เอ้าเป็นหยัง
เพิ่นบ่มีผ้าห่มให้
เอ้าคือว่าบ่มีผ้าห่ม
จักเพิ่นสิให้เฮาบ่ได้ถือมาเอา
คือว่าบ่มีผ้าห่ม
เออในห้องน้ำบ่จักไปเบิ่งเบิ่งข้อยเห็นพับอยู่ย้านว่าเขาเอาไว้อยู่ให้อยู่นั่น
ไผเอาไว้ห้องน้ำตู้เสื้อผ้า
ไปเบิ่งมีอยู่ เพราะคำแสงหนาวหนาวแต่ดนพี่น้องเนาะหนาวเพราะว่ามาแต่เว็นพู้นมาแต่เว็นก็
มันบ่แม่นอันนี้ผ้าห่มบ้านจะบ่อันนี้ผ้าเช็ดหัวนี่
มา ก็สิว่าเบิ่งนั่นเด้หั้นเด้
อันนี้ก็ผ้าเช็ดโตนี่
โอ้ผ้าผ้าอิหยังเอิ้นผ้าผ้าผ้าแพร
ผ้าแพรผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
สิตุ้มแนวใดตุ้มแนวนี้บ่เบิ่ง ตุ้มแนวนี้บ่ ตุ้มแนวนี้บ่
เออบ่สิเอาในไสตุบเอา
จะหาเบิ่งดีแล้วบ่
นิสัยเอาเบิ่งเบิ่งในตู้เบิ่ง อันนี้ก็กระเป๋าเครื่องเฮาเอามาเอง
บ่มี
อยู่กล้องนี่ก็บ่มี
บ่มี
เทิงก็บ่มีน่ะเห็นบ่หรือว่าเราต้องไปถามพนักงานเพิ่นบ่
นะ มันมีอยู่ในนี่แหละว่าบ่คอแตก
อยู่ในไสในนี่
ขึ้นละห้าร้อยสิบ่มี
ในอันนี้เด้เบิ่งเบิ่งตู้เย็นมีอิหยัง หรือว่าเพิ่นไว้ในตู้เย็นบ่เบิ่ง
ไปเสียไว้ในตู้เย็น
บ่มีอิหยังในตู้เย็นเอาอันนั้นเอานมเขาไว้แหน่
เออใส่นม น้ำเด้บ่กินหรอกเย็น
บ่น้ำกินน้ำอุ่นแหละน้ำร้อน เออเอาเข้าโลด
บ้าขนม
<laughs> นี่แหละพี่น้องคำแสงเงิดอย่างเดียวนะคืนละห้าร้อยถือว่าแพงแล้วได้เนาะพี่น้องบ้านเฮาโอ้สุดยอดแหละบ้านเฮาถือว่าอยากอยากถือว่าหรูแหละพี่น้องคืนห้าร้อยเนาะ
เอาคือบ่มีผ้าห่ม
แต่ว่าบ่มีผ้าห่มพี่น้อง คำแสงมาแต่เว้นคำแสงเมื่อยแต่หาพี่น้องเนาะ
เอา
หาบ่เห็น
กอดจับกอดคอยก็ได้
เปิดเบิ่งเปิด เปิดเบิ่งมาในหมอนเออหาในตู้นั่น ในตู้ในตู้เบิ่ง
อ๋อนี่เพราะผ้าห่มบ่
เอออันนี้จี้กระดาษ
อันนี้ผ้าห่มอ่ะอ่ะห่มมันสิห่มให้อ่ะ อ่ะห่มผ้าห่ม ผ้าห่ม
เปิดเบิ่งอยู่หมอนเปิดเบิ่งอยู่หมอน ต้องไปถามเบิ่งในอันนั้นบ่
เอาเจ้าบ่ทันได้เปิดเบิ่งบ่
บ่เห็นนี่แหละ อ้าวนี่เด้อิหยัง
เอ้า บ้า
วะ <laughs> พี่น้อง
เอาผมไผนี่
ฮะ ผม
ผมไผ จะเอาไผมานอน
ผมลูกค้าเขา
บ้าเขาทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจะเอาไผมานอน
เบิ่ง เอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ไป
จะเอาไผมานอน
เอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ
ถามจะเอาไผมานอน
เบิ่ง มันเสือยากแล้วนี่
จะเอาไผมานอน
<laughs> พี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้ว นอนหนาวมึนมือพี่น้อง
เดี๋ยวไปสู่ตายเถอะล่ะ
โอ้ สัวใต้หัวเจ้าหันกะหานำกันนั่นแหละ เออ
เจ้าบอกว่ามันบ่มีมันบ่มี
แหกกะบ่มีกะหาหมดแล้ว ตอนในทุ่งตีนนั่นนำอยู่
มันหนาว
เอ้ยพี่น้องเขาเลยเขาเลยปูและพับไว้พุ่นเอาหมอนเต็งไว้มันบ่เห็น
อย่าหาทำเด้อลุงเนี่ย
เออ เออ พี่น้องนี่ดิเบิ่งพูด พูดคิดเบิ่งพูด
วันต่างสามหน่วยนอนยังไงล่ะ
พูด พูดแล้วพับไว้เฮ็ดคือคือผ้าปูไว้บ่อนนี่
สมเสือค่ะ เอา
แล้วไผสิไปเห็นเนาะ
สมาพาบอลพาแม่แท้
คำแสงก็คิดว่าบ่มีผ้าห่มให้จนสิได้ไปถามอัน
ตาม
จนสิได้ไปถามพนักงานเขาเลยพี่น้องเกือบบ่เสียหน้าโอ้ยมาแต่เว้นพี่น้องยังบ่ทันได้เห็นอยู่
เคาน์เตอร์ อ้าว
นายชาติโอ้ยเห็นผ้าห่มแล้ว <laughs> ได้ผ้าห่มแล้วก็ว่า
ผ้าห่มก็สีเดียวกันกับผ้าที่นอนเนาะ
ก็ว่าซะดอกโอ้ยตายแล้วเกือบได้ไปถามเขาอ่ะพี่น้องก็สิอธิบายแบบนี้เนาะพี่น้องกะก็คือเฮาขึ้นมานี่ก็คือว่ามาซอยพ่อซอยแม่สิเฮ็ดนาปังเนาะพ่อเลาสิเฮ็ดนาปังเลาก็
แม่น เฮ็ดแล้วก็มาเช่าบ่อน
เลาก็เลาก็เฒ่าว่าซั่นซะเลาก็เฒ่าเนาะเลาก็บ่สามารถบ่บ่สามารถเฮ็ดหยังแบบดูแลได้เบิดหั้นนะก็ให้ลูกๆนี่แหละโทรเอาคำแสงขึ้นมาเนาะขึ้นมาก็ให้มาซอยดูแลซอยกันเฮ็ดนาปังเนาะแต่ว่านาเลาก็บ่ได้เฮ็ดหลายปีพี่น้องก็เลยขึ้นมาซอยแล้วก็ช่วงนี้เนาะช่วงนี้นี่อ่ารอท่าน้ำกับรอท่าเขามาปั่นมามาไถนี่แหละพี่น้องไถหุดเนาะเขาเอิ้นเนาะไถหุดแล้วก็รอท่าน้ำน้ำเขายังบ่ทันมาน้ำ
น้ำบ่ทันฮอดเนาะ
น้ำคลองน่ะมันขาดพี่น้องน้ำคลองขาดน้ำคลองที่เขาสิอันนั้นมาหั้นมันขาดขาดแล้วบัดนี้เขา
ไปทางใหม่ก่อนบ่
น้ำมาฮอดมันขาดแล้วเขาเป่งมาทางใหม่บัดนี้เพราะว่าคลองมันขาดเขายังซ่อมแซมอยู่มันก็เลยใช้เวลาหลายวันพี่น้องประมาณเขาบอกว่าประมาณห้าวันหกวันเนาะน้ำถึงสิมาฮอดเนาะเพราะว่าเขายังซ่อมแซมเนาะเพราะว่าคลองมันมันแตกมันมันขาดคลองมันแตกเขาว่าประมาณห้าหกวันเนาะต่ำสุดเขาว่าประมาณนั้นเนาะก็ รวมๆแล้วน่าจะเป็นทิศเนาะเพื่อสิอันนั้นเนาะคำแสงก็เลยขอโอกาสในช่วงที่ว่ารอท่าน้ำรอท่าเขามาปั่นมาไถ ก็บอกอันนั้นขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ เดินทางก่อนเนาะเดินทางก็คือเดินทางมานี่แหละพี่น้องเดินทางสิเมืออุบลก็เลยอ้ายมีอ้าย
เมื่อถ่ายคลิป
แม่นสิไปหาถ่ายคลิปถ่ายงานพอได้แบบมีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาก็ยังดีเนาะพี่น้องดีกว่าสิบ่ไปไสอยู่กับบ่อนมันก็บ่ค่อยมีแนวถ่ายเนาะก็มีอยู่ดอกพอได้ถ่ายกับน้องหมู่กับได้นั่นแต่ว่า
ถ่ายคลิป แม่นแต่ว่าช่วงนี้น้องก็คาฟ้อนคารำ
น้องก็คาผ่อนคาลำเนาะเพราะว่าน้องก็มีแข่งแข่งหลายหลายอำเภอเนาะ
แม่น
ก็เลยว่าน้องก็บ่ว่างเราก็ในช่วงที่ว่าท่าน้ำท่าหยังเราก็เลยว่าขอโอกาสช่วงสี่ห้าวันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งนี่ขอเดินทางไปหาถ่ายคลิปหางานงานหาถ่ายงานว่าซั่นซะก็เลยได้ออกมาเนาะว่าสิเมืออุบลก็เลยอ้ายว่าให้มาแวะอยู่ยโสก่อนจักคืนหนึ่งอ้ายเพิ่น
แม่นแวะเล่นนำเนาะ
อ้ายเพิ่นเช่าห้องให้อยู่เนาะก็นี่แหละพี่น้องเช่าห้องให้อยู่ก็แวะนำมื้ออื่นก็อ้ายเพิ่นสิไปส่งอยู่คิวรถแล้วก็
คือ บขส
บขสนั่นแหละส่งเมืออุบลเฮาก็สิไปอุบลไปบ้านพี่ตามคือเก่าพี่น้องเนาะก็สิไปเลาะถ่ายอยู่พุ่นนำมื้อนี้ก็ได้ถ่ายอยู่นี่เนาะ
อืม
มื้ออื่นก็สิถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะก็ตามภาษาอันวิถีของคำแสงนี่แหละพี่น้องคำแสงน้องรัฐก็ถ่ายไปแบบนี้แหละพี่น้อง
แล้วก็อันมีคนถามว่าเอ้าไสว่าเช่านาเขาเฮ็ดเนาะก็คือเช่าทำทำอิฐทำออหรือว่าที่แรกอะ
ตอนแรกมันเช่าที่ว่าที่ว่าคำแสงบอกว่ามีปัญหานะก็คือเช่านาเขานาญาติของพ่อนั่นแหละแต่ว่ามันตกลงกันบ่ได้ก็เลยว่าเช่าเนาะเช่าอันนี้มาเฮ็ดนาเจ้าของนาก็คือนาพ่อเองนั่นแหละนาพ่อเองเนาะนาเจ้าของก็
เช่าแล้ว แม่น อืม เราก็ ไปตัดหญ้าตัดยุงทำความสะอาดเนาะ
ตัดหญ้าคำแสงไปตัดหญ้าเบิดแล้วไปจูดเบิดแล้วเนาะมีแต่ว่ารอท่าอย่างเดียวก็คือรอท่าน้ำแล้วกับกับรถไถรถไถใหญ่เขาสิมาไถเนาะกับสิมาจกหนองนั่นแหละ
แม่น มื้อมื้อนั้นเขามาไถว่ารถอิหยังเกาะรถพัง
รถเขาสิตายรถเสียรถรถเสียรถเพ
เออรถพัง
รถพังรถไถเนาะ
ก็เลยบ่ได้ไถเนาะ
เออ
ว่าสิไถอันนั้นเลย
แล้วคุณพ่อเราคุณพ่อเราสิโทรหาเองเนาะว่า
แม่นว่ามื้อใด
น้ำมามื้อใดพ่อเราสิโทรหาเองเนาะก็อยากมาอธิบายบ่อนนี้เนาะย้านว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็บ่เข้าใจว่าเรา
แม่น
หนีปะบ่หรือว่าเฮ็ดจั่งใดคือไปแบบไปแบบนั้นหั้นนะ
อืมหรือว่ามันแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ใจร้ายบ่หรือว่าอิหยังบ่บ่แม่นเด้อทุกคนอันนี้ก็คือว่าคุณพ่อกับคุณแม่นั้นใจดีแรงจนแบบเราก็รู้สึกเกรงใจอยู่เดะ
โอ้ใจดีแรงอีหลี จนจนรู้สึกเกรงใจอยู่อยู่โดนหลายเราก็อยู่ประมาณ
เออ อือ
อยากเข้า
สองเกือบเกือบเดือน
อยากเข้าอยากซาวกว่ามื้อพี่น้องอยากเกือบซาวมื้อที่เราอยู่เนาะเพราะว่าเราขึ้นมาก็วันที่แปดเราเรามาบ้านพ่อวันที่เก้ามื้อนี้วันที่ซาว
เกือบเดือน บ่
ซาวสี่หรือซาวห้ามื้อนี้
ยี่สิบสี่
สี่ซาวห้าเนาะก็ประมาณอยากเกือบอยากเกือบซาวมื้อพี่น้องอยากเกือบซาวมื้อเนาะก็ก็อยู่ซอยพ่อแหละอยู่ซอยไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้มีบ่ได้เฮ็ดหยังก็เลยว่าเออขออนุญาตพ่อกับแม่ออกมาหาถ่ายคลิปก่อนเนาะพอได้
แปดแปดหายี่สิบสี่ อืม อืม
มีอิหยังเสริมต่อๆกันหั้นนะ พอมีรายได้เนาะ ก็คือสิเข้าใจดอกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็อยากมาอธิบายบ่อนนี้เนาะพี่น้อง พอฮอดเวลาฮอดน้ำมาหรือว่าคนมามาจกหนองมาไถก็พ่อก็สิโทรเอา เราก็สิขึ้นไปคือเก่าเนาะ เราบ่ทันได้กลับบ้านดอกพี่น้อง ยังสิเลาะถ่ายนำใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าอุบลอุบลร้อยเอ็ดหรือว่ายโสอิหยังนี่มันก็บ่ไกลกันปานใด
ร้อย ร้อยกิโลเองเนาะ
แค่แปดเก้าสิบหรือว่าร้อยกิโลเนาะใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องก็บ่ได้ถิ้มบ่ได้ปะแหละก็
ก็ขี่รถแป๊บเดียว
ฮักเนาะฮักพ่อแม่ก็ส่ำพ่อแม่เจ้าของนี่แหละฮักรู้จักฮักแพงเนาะก็บ่แม่นว่าสิรู้จักกันวานซืนดอกรู้จักกันแต่โดนโดนเป็นปีสองปีสามปีแล้วเนาะอยากฮักแพงปีก่อนเราก็ขึ้นมาเนาะ
อืม แม่นพ่อกับแม่ดี หลายปีแล้วเนาะ
นี่อันนี้ก็ขออนุญาตพ่อแม่แล้วออกมาหาถ่ายคลิปอย่างนอกอยู่นอกเนาะ
อืม
พ่อมีเวียกก็ให้พ่อโทรเอาอีกเทื่อเราก็เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนั้น
แม่น
เห็นหลายคนถามเนาะก็อยากมาอธิบายให้ชัดเจนเนาะเพราะว่าอยากให้เข้าใจไปนำกันเด้อเนาะ
แม่น เราก็อยากเมือถ่ายกับพี่ใหญ่เราแหน่เนาะ เพราะว่า อั่น
อืม
ตั้งแต่มาพู้นเนาะ ได้อยู่กับอ้ายคืนเดียวทุกคน
พี่ตามกะทางพี่ตามพี่กิ๊กอยู่ทางอุบลกะมามามาน้องๆช่วงมีว่างมีเวลาว่างบ่จักมื้อสองมื้อมาหาอ้ายแหน่อ้ายคิดฮอดมา
เออคิดฮอดเนาะเอ้ยมาเล่นนำอ้ายนำเอื้อยแหน่คิดฮอด อืม
สังสรรค์มาถ่ายคลิปมาไป
เออ
เอ่อนั่งรถดำนำอ้ายแหน่ให้ไปนั่งนำก็ดีใจพี่น้องอ้ายก็จะแม่นเพิ่นคิดฮอด
คิดฮอดแหล้วเนาะแบบคนรักแพงกันเนาะ
อยู่ลาวก็
เออ
มื้อสองมื้อโทรไปมาขึ้นมาหาอ้ายแหน่อ้ายคิดฮอดแรงอีหลีขึ้นมาหาอ้ายแหน่มาเล่นแหน่มาบ่มีเวียกก็มานอนอยู่เรือนอ้ายเพิ่นว่า
เว้าแล้วก็ โทรใส่เบิ่ง โทรตั๋วเลาว่ามื้ออื่นบ่ได้เมือเด้อว่าอ้ายสุวิทย์อิหยังนี่นะ ว่าอ้ายอันนั้นบ่ให้เมือให้นอนอีกจักคืนเด้อ
อืม
โทรบอก
มื้อนี้มื้อนี้ก็ยังว่าส่ำบ่ตั๋วแหละ
อืม พอดีที่แรกก็ว่าสิไปอุบลเลยเนาะ
แม่นคุยกันกับพี่ตามว่า
แม่น
สิไปอุบลเนาะสิไปอุบลมื้อนี้แต่ว่าก็บอกอ้ายแล้วแหละเนาะแต่ว่า
เออ แม่น
มาบอกวันเสาร์เองเนาะคุยกันเมื่อคืนนี้ว่ามื้ออื่นมื้ออื่นน้องสิลงไปหาเด้อโอเคอ้ายว่าอ้ายว่าสิมาตอนใดส่งน้องก็บอกว่าตอนสายๆเด้อมื้ออื่นก็คือมื้อนี้แหละบัดพอตกมายามมื้อเช้าคือมื้อเช้าตอนเช้านี่แหละก็เลยมีอ้ายอ้ายอยู่ยโสนี่สุวิทย์เนาะบอกว่ามาแวะอ้ายก่อนเด้อจั่งเมืออุบล
แล้วก็ อืม อ้ายเลาก็บอกให้แวะหลายเทื่อแล้วทุกคน
อืม
เลยบ่มีโอกาสได้แวะจักเทื่อเนาะ
มาหลายเทื่อแล้วก็บ่ได้แวะ ก็เลยว่าอะแวะอ้ายอยู่ยโสก่อนเนาะจักคืนหนึ่งก็คือคืนนี้แหละก็เลยได้ก็
แม่น มีบุญ มีบุญยามใดเลาว่าสิจองมาบ่
ก็
สิจองโรงแรมให้อิหยังนี่ก็บ่ได้มาจักกะเทื่อ คืองานเบิ่งก่อนนี่ก็เนาะ
ก็เลยว่าอะโทรโทรไปทางโทรไปทางพี่ตามก็เลยว่าอะพี่พี่
ก็พลาดไปอีก อืม
น้องขออ่าพักอยู่ยโสอีกเด้อนำอ้ายอีกจัก
อยาก
คืนหนึ่งเดี๋ยว
นอนโรงแรม
<laughs> อยากนอนโรงแรม
เอออยากเปลี่ยนบรรยากาศแหน่นั่นแหละ
เห็นอ้ายเพิ่นว่าคืนคืนละห้า คืนละห้าร้อยเพิ่นได้อ้ายเพิ่นน่ะโอ้ยก็เลยว่าเออขออนุญาตได้เด้อมื้ออื่นน้องสิไปอีหลีน้องมื้ออื่นโอเคอ้ายดาวพี่ดาวว่าโอเคโอเคมื้ออื่นมาอีหลีได
อืม แม่น
เพิ่นก็อยากให้ไปเนาะก็อยากให้ไปนั่งรถดำนำรถดำนำ
แม่น
เออ
อ้ายอย่า
แล้วก็อยากไป ให้เบิ่งรถใหม่นำเพิ่นออกรถใหม่เด้พี่น้อง
เออเราก็บ่ทันได้ไป
บ่ทันได้เห็นเด้บ่ทันได้ไป
อั่น เบิกแขนรถใหม่เด้ทุกคน
บ่ทันได้ไปล้างล้อรถเพิ่นอยู่
บ่ อ้าย
เพิ่นซื้อรถอันรถตู้เย็นรถเย็นเนาะ
รถเย็นบ่
รถส่งอัน
รถส่ง อั่นอาหาร
ส่งของอันนั้น ส่งอาหารเอ่ออาหารพิษ
ใส่ฟรีซ
สองคันพี่น้อง
แม่น แล้วก็อ้ายอยู่ยโสก็อยากพาน้องน้องไปเบิ่งวัด
เนาะ
อ่า
แม่น
อิหยังเกาะ
วัดผาน้ำย้อย
ผาน้ำย้อย
แล้วก็น้องๆก็อยากเห็นอัน
ว่า น้องน้องบ่เคยเห็น
อยากเห็นอันพญาคันคาก เนาะเดี๋ยวได้เบิ่งได้ชมกันแน่นอนพี่น้องเนาะต้องไปติดตามเบิ่งเด้อนะ
แต่รอรีวิว
นี่แหละพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะอยากมาอธิบายให้เข้าใจไปนำกันเด้อจังไดก็
แม่น
กดไลค์กดแชร์เนาะกำลังใจให้แน่พี่น้องก็สิประมาณนี้แหละ บ่มีหยังหลาย
โอ้ จั่งใดก็ ขอขอบใจขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หลายหลายเนาะที่แบบ เอ็นดูลูกหลานเป็นคือลูกเจ้าของเลยเนาะ
เป็นเป็นบุญเป็นหยังนี่แหละไปทางใดก็มี่อ้ายมีเอื้อยฮักแพงเนาะ
แม น รักแพงอ้อมข้างอ้อมตัวเนาะ
ก็ ก็แม่นก็ถือว่าเป็นบุญของเราซะที่ว่ามีอ้ายมีคุณพ่อมีแม่มีหยังฮักเนาะมีอ้ายมีเอื้อยฮักเนาะ
ไปทางใดก็มี คนรักคนแพง แม่นแล้วก็มี เอฟ ซีท่านผู้ชมที่น่ารักเนาะ
แม่นมี เอฟซีท่านทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็คอยตักเตือนตลอดเวลาเราเฮ็ดหยังก็มีคนโทรมาให้กำลังใจคุมื้อคุมื้อเนาะแต่ละมื้อก็มีคนโทรมาก็คำแสงตัวนั้นเฮ็ดมันบ่อยาก
ผิดพลาดมาก็
มันบ่อยากมันบ่อยากดีเด้อมันบ่อยากงามปานใดให้ลูกๆให้น้องปรับปรุงเด้อก็
บ่ดีเด้อ บ่อยากงามเด้อ แม่น
ดีใจเนาะที่ว่ามีคน บอกคนสอนมีคนตักเตือนเราก็เราตัวใดมันบ่คือก็โทรมาบอกโทรมาหลิ้นโทรมาถามมาถามข่าวถามคราวเนาะมาเตือนน้องก็สิพยายามปรับเปลี่ยนตัวใดมันบ่คือบ่งามก็เนาะ
คน อืม
ก็ขอบคุณหลายๆ
ขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า พวกน้องสองคนนี่ก็ ถือว่าโชคดีหลายเติบเนาะที่มีคนรัก
แม่น
รู้จักรักแพง แล้วก็คอยตักเตือนเวลา
ก็บ่มีหยังเนาะใน ชีวิตพวกน้องๆลูกๆหลานๆนี่แหละก็คือเห็นนี่แหละ
แบบก็
ครอบครัวก็ทางพู้นก็บ่มีหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนายามนี้ก็
อืม แม่น
กนมัน
คือสิบ่ คันสิเว้าแล้วก็ครอบครัวของเราสองคนนี่มันบ่มีไผสมบูรณ์แบบเนาะ
มัน แม่น
ผู้หนึ่งก็บ่มีพ่อ ผู้หนึ่งก็ครอบครัวแตกแยกมันก็ สิเว้าแล้วก็ขาดความอบอุ่นเบิดสองซี้นะ
น้องรัฐก็พ่อแม่ก็แตกแยกกันบ่ได้อยู่นำกันก็สู้ทางสู้ไผหาเงินหาคำสู้ชีวิตใช้ไปวันวันเนาะ
อืม
ถ้าบ่อันนั้นก็ บ่ได้ส่วนคำแสงก็บ่มีพ่อเนาะคำแสงก็พ่อเสียตั้งแต่คำแสงยัง
พ่อแม่ก็ ทุกข์ยาก
กำลังจำความได้เนาะพ่อก็เสียก็ยังเหลือแต่แม่ อยู่บ้านก็บ่มีไผก็ยังแม่กับอ้ายผู้หนึ่งอ้ายผู้พิการผู้
ต่าง
นั่นแหละเนาะก็ตอนนี้ก็ป่วยอยู่อ้ายก็ป่วยอยู่แม่ก็ป่วยอยู่เนาะก็เลย
อืม คืออ้าย
จักสิว่าจั่งใดมันบ่สมบูรณ์เนาะพี่น้อง นี่แหละครอบครัวพวกเราก็สิประมาณนี้เนาะก็ก็เหลือแต่พวกเราสองคนนี่แหละเป็น
ต่างต่างทุกข์ต่างยากมาหามาพ้อกันหั้นนะ
เป็นหยังเขาเอิ้นว่าเป็นพอได้ช่วยแหน่ก็คือคำแสงก็ครอบครัวคำแสงก็คำแสงก็พอได้ช่วยเนาะเวลาเมือก็พอได้มีหยังก็เออเล็กๆน้อยๆก็พอได้พอได้ช่วยกันพอได้จบพอได้นั่นเนาะพี่น้องเนาะคำแสงก็สู้ไปจั่งซี้แหละคือกันกับน้องรัฐน้องรัฐก็คือกันเนาะ
แม่น
ยามนั้นก็ยามบ่มีก็ขอพ่อขอแม่ยามมีก็ยื่นเพิ่นเล็กๆน้อยๆช่วยกันไปจั่งซั้นแหละพี่น้องอ้ายเอื้อน้องจักสิเฮ็ดจั่งใดนี่แหละ
เห็นพ่อแม่ สาธุให้ผู้ข้าถูกหกโตนำแหน่
นำเลขนำหวยนี่
สิช่วยพี่น้องแต่ละคนเนาะ ผู้สิบผู้ห้า ยายผู้ได้เบิด
ข้อยช่วยก็ได้นะผู้สิบผู้ห้าพันข้อยช่วยก็ได้
บาทใด
นะ
บาทใด
ผู้สิบบาทซาวบาทช่วยได้ทุกหมู่
ผู้ห้าพัน ผู้สิบ ผู้ห้าพัน
ห้าพันบ่มีแล้ว <laughs> แต่ว่าตอนนี้นี่คริปโตยังบ่ถึงเท่าใดบ่ถึงพอจักพันซ้ำอืมเนาะสู้ไปนะ
บ่ขอหยังหลายขอให้ยอดวิว YouTube ปัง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 ก็พอ
อืมก็
สาธุ
หวังแหน่พี่น้องหวังแหน่เล็กๆน้อยๆเนาะนำหวยนำเบอร์ก็คืออันนี้ก็อ้ายเพิ่นซื้อให้สองใบเนาะพอได้ไว้ลุ้น
แม่น
ก็ที่จริงก็บ่ได้อยากหลิ้นบ่หลิ้นบ่มักเล่นปานใดดอกเนาะ
แต่ว่ามันแบบ
ก็โดนโดนซื้อเทื่อหนึ่งหวยลาวหวยไทยก็เนาะแต่ว่าอันนี้อ้ายว่าอ้าวย้านว่าเป็นโชคย้านว่า
อืม หวยไทย ปีปีละเทื่อซะ เอ้า
ดวงมันสมพงษ์กันย้านเพิ่นซุกใส่ให้วาสนา
มาปีกายก็อ้ายอยู่อิหยังสุราษฎร์ซื้อให้ มาปีนี้ก็อ้ายอยู่ยโสซื้อให้
อืมก็ ก็ซื้อให้คน ซื้อให้คนละใบเนาะก็ย้านว่ามันเพิ่นซุกหลังใส่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม ซุกกองเงินมาใส่โลดจ้า
อ่ะก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝาก
อืม
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำแสงน้องรัตน์พี่น้องเนาะ
แม่น
ต่อสู้คือเก่าพี่น้องเนาะสู้ไปคือเก่าเนาะ
จั่งใดก็ให้ ขอให้พระพุทธรูปพระพุทธเจ้าสุข
ขอบคุณ
เอฟ ซี มาหาคำแสงน้องรัตน์หลายๆเด้อ สุขมาเบิ่งมาชมคลิปคำแสงน้องรัตน์หลายๆเด้อ สา
สนับสนุนโฆษณาในเด้อพี่น้องเนาะสนับสนุนโฆษณาในพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะเอาเจอกันคลิปหน้าพี่หน้าพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแฮงนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อนอนหลับฝันดีพี่น้องเนาะค่ำคืนนี้เนาะ
ธุ ทั้งคนให้พรทั้งคนรับพรเด้
สา
อ
ธุบ๊ายบายพี่น้องสบายดี
สบายดี
ไป
<laughs>